แบรนด์ Leborn เนี่ยจะมีแตก line product เป็นอะไรบ้างที่นอกเหนือจากอุปกรณ์ฝึกซ้อมกอล์ฟ
Product ตัวแรกตอนนี้ที่ final แล้วครับก็คือเข็มขัดครับ
เข็มขัด
อ่าเข็มขัด
มาแล้ว
อ่า
คือตอนแรกเราตั้งโจทย์เนาะคือหลังจากที่เราพัฒนาเต็นท์กอล์ฟอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นมากกว่าอุปกรณ์ซ้อมกอล์ฟแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยมันมีเสน่ห์สิ่งหนึ่งที่ทำให้กอล์ฟมีเสน่ห์นั่นก็คือแฟชั่นปัจจุบันเนี่ยนักกอล์ฟนะฮะเริ่มใส่ใจเรื่องการแต่งตัวมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็น accessory สักชิ้นหนึ่งอะส่วนหนึ่งของเขาเราก็เลยมามองในส่วนของเข็มขัดในเข็มขัดเนี่ยอันดับแรกคือเราต้องการในส่วนของแฟชั่นแหละแต่ส่วนที่สองเนี่ยที่ Leborn น่ะให้ความสำคัญมาตลอดคือเรื่อง benefit หรือเรื่องประโยชน์เราก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเราจะจอยยังไงระหว่างว่าแฟชั่นกับ benefit มาจอยกันอ่าจากนั้นมาเราก็เลยเริ่มดีไซน์กันเนาะเข็มขัดเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะทำอะไรได้มั่งวะ
กับประโยชน์อืม
จะมีประโยชน์
อ่า
เออ
อะไรจากมันได้บ้างในการ
ใช่
เออ
ใช้เข็มขัดด้วย
พอวันนั้นฮะไปคุยกันออกรอบกันจังหวะพอดีให้โปหน่อง mark ลูกให้โปหน่องตีขึ้นไปก่อนแล้วลูกขวางบอกเฮ้ยน้อง mark ลูกให้หน่อยแล้วโปหน่องครับคือด้วยความที่เป็นคนตัวใหญ่และกางเกงปัจจุบันก็ slim fit ล้วง mark ฮะล้วง mark ออกมาทีปุ๊บทีอะไรกัน
หล่นกระเด็นออกมาหมดเลย
หมดเลยเราก็เลยบอกว่าทำไมมันล้วงยากจังวะเราก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามี mark อะอยู่บนเข็มขัดมันก็คงจะดีนะแต่ว่ามันพูดมันง่ายครับโปรคิว
ครับ
แต่พอทำจริงมันไม่ง่ายเลยเพราะว่าพอในเรื่องการใช้งานจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งคือมันต้องหยิบง่ายแต่
ใช่
ใช่
พอหยิบง่ายมันก็ต้องไม่หล่นดังนั้นคือบอกได้เลยว่าโมอ่ะครับเราสั่งทำโมไปอ่ะน่าจะทำทิ้งไปยี่สิบกว่าอันได้มั้งโปรเชนได้ไหม
ยี่สิบโมเดลใช่จนมาถึง Final Product ตัวนี้
ทำเสร็จแล้วเอามาใส่ลองซ้อมลองออกรอบเรียกว่าใส่ทั้งวันเลยดีกว่าลองดูไม่ใช่โละเปลี่ยนใหม่แก้ใหม่
ผมต้องบอกก่อนว่าในแง่ดีไซน์โปรจอมเขาก็ research ในแง่ดีไซน์ด้วยว่าลายแบบไหนวัสดุแบบไหนในแง่ของหัวหรือว่าในแง่ของสายใช่ไหมที่จะตอบโจทย์ในแง่ของแฟชั่นซึ่งอันนั้นอ่ะโปรจอมเขาก็มีทีมดีไซน์ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าในแง่ของการใช้งานเนี่ยในแง่ของบล็อกคือผมอะ happy ตั้งแต่โมเดลที่สิบกว่าแล้วแต่เขายังไม่ happy
ยังไปต่ออีกเท่านึง
เขาบอกว่าเขาบอกไม่ได้ไม่ได้พี่มันต้องพัฒนาอีกนิดนึงจนมาสุดท้ายเป็นประมาณยี่สิบเอ็ดโมเดลนะถ้าพี่จำ
ครับ
ได้ครับประมาณนั้น
ไม่ผิด ประมาณยี่สิบเอ็ดโมเดล
นี่ผมขอถามแบบละเอียดหน่อยได้ไหมครับพูดถึงตัว mark ตัว mark เนี่ยจะอยู่ในส่วนของบริเวณตรงกลางของเข็มขัด
buckle ใช่ครับตรงหัวครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะติดได้อย่างไรครับ
จริงๆเลยง่ายสุดตัว mark เนี่ยจะติดได้ก็คือแค่ mark แล้วเราฝังแม่เหล็กลงไปแต่ว่าเผอิญจริงๆตอนแบบที่สิบกว่าๆเนาะจริงๆมัน final แล้วแหละแต่เสร็จแล้ววันหนึ่งฮะเราก็มาคิดต่อว่าไอ้เข็มขัดเส้นหนึ่งเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกไหมเราก็เลยมาต่อว่าถ้าเราเข็มขัดเส้นหนึ่งใส่ได้สองด้านล่ะแต่พอใส่เข็มขัดใส่ได้สองด้านเนี่ยจะให้มานั่งแกะแล้วเปลี่ยนด้านใส่มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ
แล้วมันคงใช้เวลาไม่มีใครทำ
เราก็เลยตั้งใจจะทำให้มัน buckle มัน flip พอ flip เสร็จปุ๊บเหรียญที่ mark เราก็ต้องการให้มัน match กับสายอีกเพราะเหรียญที่
อืม
mark เนี่ยมันก็จะต้องทำสองด้านพอทำสองด้านเสร็จแม่เหล็กมันใส่ไม่ได้แล้วเราก็เลยต้องเปลี่ยนวัตถุดิบใหม่เปลี่ยน
ครับ
material ใหม่ให้ตัว mark เนี่ยสามารถยึดติดกับหัวได้เช่นเดิมโดยที่ไม่ต้องมีแม่เหล็กฝังลงไป
แต่ก็ยัง สามารถยึดติด
ยึดได้อยู่ใช่
อย่างหนาแน่นในขณะที่สวิงไม่ว่าจะสวิงแรงขนาดไหน
ใช่ครับ แล้วเราก็ทำเขาเรียกว่าทำบล็อกอะครับ เพื่อให้มันสามารถกดออกได้ง่ายๆ คือตรงหลุมของ mark อะครับมันจะมีหลุมฝั่งขวาที่ลึกกว่า
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็คือสมมุติเวลาเราใช้เนี่ย
โอเค
ถ้าเราใส่ไปเลยเนี่ยมันจะไม่หลุด แต่ถ้าเรากดตรงมุมขวาของหัวเข็มขัดอะครับ
อีกด้านหนึ่งก็จะงัดขึ้น
ใช่มันก็จะงัดขึ้นแล้วก็หยิบ mark ออกมาง่ายๆอย่างนี้เลย
ในแง่ของ Product คุณซื้อเข็มขัดเส้นเดียวเหมือนคุณได้เข็มขัดสองเส้นอะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณก็ได้ที่สำหรับ
ครับ ที่เก็บ
mark ในสนามด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเป็นข้อดีคือ แน่นอนผมใส่ไปคุยงานกับลูกค้า หรือว่าไปทำอย่างอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เป็นการออกรอบมันก็สามารถใส่ได้ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยมันเป็นในลักษณะของเรียบและหรูและสามารถเปลี่ยนไปได้ตามสถานการณ์ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ในแง่มุมที่หลากหลาย เพียงแค่เข็มขัดเส้นเดียวครับ
นั่นหมายความว่าก็อย่างที่บอกไปนอกเหนือจากในสนามกอล์ฟแล้วผู้ใหญ่สามารถใส่ไปทำงานเข้าที่ประชุมไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ถูก
ใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ต้องไหมครับ ก็ดูมีระดับมากขึ้นดูดีมากขึ้น
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
นะครับเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ดูอยู่ก็เกิดความสนใจหรืออยากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ไหนบ้างครับหรือสั่งซื้อ
ครับผม
ก็ช่องทาง Facebook นะครับ ก็ที่เพจได้เลยครับ Leborn Thailand ครับนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับ ก็ แอท ไซน์ Leborn ครับ